ปู
ครับสวัสดีครับ
เออพี่น้อง
มาแล้วมาว่านเนี่ย
โอ้ย เอฟ ซี หลายคนถามหา ไปใส่มากก็ เอฟ ซี ถามหา
เมื่อบ้านเมื่อฉีดวัคซีน
โอ้ย ไป
วัคซีนอยู่บ้าน
ไปฉีดวัคซีนอีหยังซื้อมัน โอ้ เอาไปเสียของแท้
โชว์ไฟเพิ่นแหน่น่ะ เพิ่นเห็นแล้วบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยได้ด้านสุภูทุกคนนะผมต้อนรับเสาร์นี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง มื้อนี้แดดพี่น้องมื้อนี้แดดออกแจ่มใสนะครับ อยู่บ้านสวนพี่น้องครับ อยู่บ้านสวนมื้อนี้นะครับ ก่อนจะเดินทางไปรับลูกชายนะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวมาแวะถามคุณปู่กันนะครับผมเพิ่นไปใส่มา คุณปู่กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้วเด้อกลับมาแล้ว เอฟ ซี ท่านใดถามหาคุณปู่นะครับผม คุณปู่
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่น้อง
มาแล้วมาว่านเนี่ย
โอ้ย เอฟ ซี หลายคนถามหา ก็เป็นสีเหมือนๆปะ อันนี้กับพี่น้องเห็นนี่เนาะลูกโป่งอย่างคือมีอันนี้พี่น้องเพิ่นอัน นี่เลยเพิ่นจัดอันนั้นงานวันเกิดให้แพรรี่เมื่อคืนครับเพิ่นไปกินสังสรรค์กันอยู่นี่นะครับเมื่อคืนสลับเมื่อคืนนี่เนาะ ก็สิพูดคุยกับคุณปู่นิดนึงมันเสียงไหนบ่นี่ ไปใส่มากก็ เอฟ ซี ถามหา
เมื่อบ้านเมื่อฉีดวัคซีน
โอ้ย ไป
วัคซีนอยู่บ้าน
ไปฉีดวัคซีนอีหยังซื้อมัน
กิน แก้โรคโควิด
บ่อีหยังซื้อบ้านน่ะห้องอีหยัง
วัคซีนของไอ้ หนัง
ซิโนแวค
ซิโนแวคซิโนแวค
ซิโนแวคบ่ โอ้พี่น้องเป็นจังไดอาการมันเนี่ย
ปกติบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อืม
โอ้ ผมก็โทรถามเรื่อยพี่น้องเมื่อกี้มันกลับบ้านไปสองมื้อเนาะก็ดูแลก็ไปหาพ่ออยู่บ้านนำนั่นแหละก็เบิ่งอาการเพิ่นว่าบ่เป็นหยังก็คือปกตินะครับผมบ่ไปบ่มีอัน อาการอิหยังแทรกซ้อน
เมื่อ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน ตุลาที่เข็มสอง
อืมเข็มสองครับผม คือคุณพ่อเพิ่นเป็นอสมเนาะพี่น้องเนาะตามจริงผมก็บ่อยากให้ฉีดดอกนะครับแต่มันก็เป็นก่อนกฎเพิ่นเนาะเพิ่นเป็นเพิ่นอยากให้ฉีดก็เลยฉีดโลด บ่เป็นหยังดอกก็คือ อาการบ่เป็นหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่เป็นหยัง
แข็งแรงดีพี่น้องมันเป็นจังไดเนาะอันเสียงเฮามันได้บ่นี่
อืม
มันเสียงสะท้อนมาวะ
นี่ในห้องมันจังซี่แหล้ว
มันอยู่ในห่มสลานนอกมันมันแจ้งโหดเนาะ บ่เป็นหยังหรอกน้องพี่น้องเนาะ นี่คือกะเข็มสองอีกสิบเอ็ดตุลาตี
อืม
โอ้โดนเติบนะครับ สองเดือน บ่
เดือนหน้า
เดือนยังเขาอย่างกันยา
กันยาเดือนหน้าตุลา
ห่วยตุลาห่วยสิฮอดแล้วตอนนี้เนาะกระโดดนี่แหละไปไหนได้เนาะ
เช้ากว่ามื้อ
อืม อาการก็บ่บ่เป็นจังไดเนาะดีอยู่
ปกติ
บางคนกับคุณปู่ไปไหน เอฟ ซี คุณปู่หลายได้พี่น้อง ไปฉีด F ไปฉีดเขาไปฉีดให้อยู่บ้านบ่
ปัจจุบันเฮานะสี่หมู่บ้านฉีดมาร่วมฉีดนำกัน
อืมเพิ่นมาฉีดให้อยู่บ้านเลย สี่เป็นสี่หมู่บ้านพี่น้องมาฉีดอยู่บันดาลนะครับผม อยู่
มัน น้องสี่หมู่เจ็ด ก็ร่วมอยู่หันเยอะหมู่เจ็ดอีกก็สี่หมู่อีก
อืม อืม
หมู่เจ็ดหมู่ห้าหมู่สิบสอง หมู่หนึ่งมาร่วมกันอยู่หัน
เป็นตำบลสามแยกกันหมดนี่
นี่จะบนสามแยก
ตำบลสามแยกพี่น้องอำเภอเลืองท่าเนาะครับยโสธรนะครับคือเป็นตำบลมันติดอยู่บ้านผมหมดเลยนะครับเป็นคือเป็นหมู่บ้านไงนะครับเป็นหมู่บ้านไงเป็นกะโดนเติบนะครับ กะ
สี่หมู่บ้าน
สี่หมู่บ้านเนาะ นะครับก็ว่าสีร่วมกันอยู่หันถือว่าบ่ว่ายังปลอดภัยดีพี่น้องนะผมหลายคนก็ถามหาคุณปูตอนนี้คุณปูกลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้ว นะครับไม่เป็นอะไร ครับผม ผมกสิโอเคพี่น้องกสิ เดี๋ยวจะให้คลิปให้พี่น้องกับคุณปูใหม่นะครับตอนนี้กสิเดินทางไปรับลูกชายเนาะพี่น้องเนาะรับรถนะครับคือเสร็จแล้วนะครับผมกสิไป เอามาสิไปล้างกสิกลับมานะครับผม พาไปดูกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้กำลังเดินทางพี่น้องกำลังเดินทาง ให้เสียโอ๊ตไปส่งพี่น้องนะครับผม
สวัสดีครับ
ให้เพิ่นไปเปลี่ยนรถเนาะพี่น้องเนาะไปเปลี่ยนไอ้ ไปขับเอาอีกคันนึงครับพี่น้องเนาะให้ ให้ลุงโอ๊ตขับคันนี้มาเดี๋ยวผมจะเอารถคันนั้นไปล้างอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมพี่น้องตอนนี้กำลังออกจากบ้านนะครับ พี่น้อง ก็จะถึงแล้วนะครับ เอาเดินทางนะครับหอดแล้ว โอ้ยรถเอาไปใส่บ้าน
เขาลูกเศร้าดีกว่า
แม่ โอ้คนนี้ มีคันไหมมาเห็นแค่ตัวนั้นโอ้หลายคันเลย
อ๋อพนมเศร้า
หลายคันนะครับพี่น้องนะครับ
รถเสียตอนยังไง
เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับผมไปเบิ้งกัน
ไปครับ
อีกรอบนึงว่าข้างในเป็นยังไงเนี่ยครับ
ชมกันครับผมไปครับ
ไปดูข้างในกันเลย
อ๋อ
เดี๋ยวดูลูกชายกันโอ้เพื่อ
ฮะ
แสดง
ของแท้พี่น้องของแท้
แสดงติดกันเนาะ
โอ้ ฮะ
แสดงกันหน่อยนะ
โอ้ของแท้
ติดกันแสดงกันเลย
ชี้ไปได้เนี่ยแบบบุ้มบัมเลยเลย
หมื่นกว่าเนี่ย
ฮะ
แสดงหมื่นกว่าบาทเนี่ยเต็มติดเนี่ย
โอ้แพงแล้ว
แม่น
เออ
เอาไปเข้ารถแกยางห้างออกกันเลย
คือเลย
จัดอยู่อ่ะ
โว้ โอ้ดิสโก้เทคเล่นดีๆเองนี่
มัน
โอ้ไม่ธรรมดาเลย
มีไฟติดอยู่ ต้องเปิด เนี่ย
โอ้
เดี๋ยว
ปาจิโต
เดี๋ยวต้องมีไอ้หนึ่งไลท์อยู่
ดิสโก้เทคของแท้เลยนี่ บอกเอาไม่ไม่ต้อง
สับบอก นี่แหละ
โอ้
ไม่ได้ไลท์
เห็นไหม
นี่เห็ดเดิมๆอันนี้ก็ติดเดิมๆแล้ว ก็นี่แหละบอลไลท์ก็ติดติด
ลัง
power ติดอันนี้
โอ้สับ
บ่เฮ็ดหลายเฮ็ดนิ่มๆพอดีฟัง
เออที่พอดีฟังอะไร
อืม ช่วงนี้ก็เปลี่ยนดอกไม้เบิด
อ่า
แต่ว่าเอาใส่ที่เดิมเบิด
เดี๋ยวเข้าไปดูนะเดี๋ยวเข้าไปดูเข้าไปดูใน โอ้จอเวกเตอร์ ว่าไงนี่
จอแล้วก็นี่
ก็ใส่ Gmail ไปสิใส่อีเมล
โอ้
เนาะ
มันก็เหมือนโทรศัพท์นั่นแหละ
เจ้าของร้านครับเจ้าของคนสวยครับผม
ส่องยังครับนี่
สวัสดีค่ะปะอู้ Channel ค่ะ
เรามีส่องอยู่ได้เรามีส่องอยู่ได้
ปะอูปะอู หลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะพี่น้องเนาะ
เออ
อันเป็นปะอูพี่น้องปะอูกับอันเพิ่นไปญาติกันกับแพรวพราวแล้วก็ไอ้ปะเจียวเนาะ
ครับผม
ปะอู Channel พี่น้องเพิ่นเป็นร้านเพิ่นเองนะครับผม
โอ้จอเร็วนี่
หึ
พ่อฟังหรือเปล่านี่เสียพ่อเปิดแล้ววะ
แมน
พ่อเปิดแล้ววะพ่อเปิดฟังแล้ววะ
เดี๋ยวต้อง แมน
เอาแม่ช่วยแม่ช่วยแม่
เจ๊อันนั้นอยู่ไหนไปรถ
กุญแจเหรอ
ครับ
เอามาช่วยไปลองฟังเลย โอ้
มันก็จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง
ฮะ เปิดเพลงอะไรก็ได้เพลงไอ้ เพลงที่เขาจะเอาเป็นคอนเสิร์ตนะเออ เป็นคอนเสิร์ต อย่าเอาเพลงต้นฉบับเลย <laughs> ต้นฉบับอะไรเอาเพลงที่คนเอามาลองนะ
อืม
โอ้
มันมีสวิตช์อยู่นี่ สวิตช์แต่ว่าอันตัวนี้เปิดปิดด้วยประตูรถ
อ๋อ
ปิดได้ นี่ครับต้องไปศึกษาวิธีหน้าจอพี่น้องเพราะว่าทำยังไม่เป็น
โอ้ยก็เหมือนโทรศัพท์เลยค่ะ ระบบ Android เลย
อ๋อ Android
ของดีขอโทษปวดเทเย็น โอ้คุณไม่เจียมให้มือเพิ่นเอาแควนให้ โอ้บังรถจังหน่อยเอา
เหมือนสั่งโตได้เนี่ย
อืม
เออ ต้องเสียต่อมากำลังเอาต่อเลย
อืม
ต่อไปพี่น้องมันสิบ่เห็นเลยบัดก็สิบ่ยากก็สิ เสียงก็สิบ่ได้เนาะ
มี YouTube ในตัวเลย มันมันมี YouTube มีอย่างนั้นแบบเหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงในนี่เลยนะครับ
แม่นครับผม
เหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงในนี่เลย
รู้จักของยังตัวเป็นยุ่นยังค่าพี่ค่ายังโอ้ย ยังตัวเป็นอยู่ผม เปิดเลยเด้อบลูทูธ
อันนี้เชื่อมเน็ตเน็ตบ้านมาเนี่ย
ไม่ใช่
ไฟไฟ
โอ้ยเราปกติมันสูง จะไอ้นี่เหรอ โหลด YouTube เหรอ
นั่นนะ ตื่นเต้นให้
ก็เข้าผ่านตัวนี้ก็ได้เปิดประตูไว้มันนั่น
นี่ผมก็นั่งดนตรี
กดกดออกได้
อืม
<laughs> เข้าเมืองหลายเลยหลายคลิปอยู่นะ
อืม
จ้า ออกไปเสร็จแล้ววัน เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อืม
โฮมเลย ปกติเป็นเขานี่ถ้าบ่มีถ้ากับเขานี่ ลงชื่อเข้าใช้จำ Gmail เจ้าของได้อยู่ปะ
เดี๋ยวไปใส่บ้างเลย
เออเพื่อนเรียนเป็นอยู่ดอก
อ่าใส่บ้าง
ค่อยไปโหลดอยู่บ้านก็ได้
อันอันยูทูบมันมา
จ้ะ ก็ลง
เจ้าเฮ็ดให้ใครได้เจ้า
ตัวจำมันอีเมลตัวไหนบอลสันคันตัวจำได้เลยก็ใส่ได้เลย
เดี๋ยว
อืม
จำไว้แล้ว
นะ
ต้องต้องไปเบิ่งแน่น่ะ
เออถ้างั้นก็ไปใส่ที่บ้าน
ใช่
ตอนนี้เราก็เข้าในนี้ก่อนจะดูอะไรคะ
เบิ่งอิหยังก็ได้ที่ว่ามันบ่มีลิขสิทธิ์ แบบเอาเอาเอาไหนคือเสียนะ
ฮะว่าเพลงอะไรเพลงกัน cover อะไรเพลงแบบว่าเพลงไรนะคอนเสิร์ตที่เสียงเนี่ย
อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ ฟังเสียงบางสินะ
เสียงขึ้นในนั้นก็ได้ ต่อแอน คอนโทรลพวงมาลัยเพิ่นนำค่ะ
อ๋อครับ
มันตามในรถ
โอ้ เอาแบบเสียของเสีย
โซ่ไฟเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นเห็นแล้วเหรอ ปรับยังไง
ปรับได้อยู่
ห่วยซ้ำพับตัวนี้ ซ้ำพับพี่น้องซ้ำพับ มาเลเซียคืออะไรปะ สุดยอดสุดยอด
เออ กดโอ้ เกินไปแล้วนี่จะเอาไปใช้งานหรือเปล่าหรือจะไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปขี่เกมเห็ดเราไปขี่เกมเห็ดครับ
เออคือ
ขี่ขึ้นผู้เกมเห็ด รถเกมเห็ดเลยนี่
มูมูลค่าเท่าไหร่มาแต่งใหม่นี่
อันนี้ว่า
ทั้งเบิดรถเนี่ย
แสนกว่า สองแสนไอ้ช่วงล่างของความรถด้วยนี่ครับ
บอแล้วหมายถึง
รถใน
ในรถภายใน
นี่ครับ สองแสน บ่บ่หอดครับ บางแสนกว่าบาทนี่นะครับ
มันทะลุหมดหลังคาน่ะ
บกล้าบอกว่ายายเมียเลยได้ยินเลย
บ่บ่ครับ
โอ้
เสีย
กระจก ติดกระจกติดกระจก มันเลยมอง
เหมือนในในเหมือนในผับครับ
สาวขึ้นกับขาอ่อน แย่แหละเลยหน่อยนอกจากนอนอย่างเดียว
อืม
อ๋อ
ครับผมยังครับผมบ่เปล่าไม่ใช่คลิปผมอยู่ครับผมผมยังครับ
โอ้
มันมันมีก็มีครบอันอยู่เนาะ
อืมสุดยอดเลยเสีย
ฮะ
เสื้อเสื้อเสื้อ
มันก็เฮ็ดแมปคล้ายๆกันกับไอ้นี่กับกับกับสีดำแดงด้วยนะ
ดำแดงครับดำแดงรถเป็นรถรถเป็นดำแดงนะ
คล้ายๆกับรถนั่นนะครับแต่ดูดูหน่อยจังหน่อย มันก็จะดังแบบ นี่นี่จังสิรู้จักดีนะเปิดเครื่องเร่งขึ้นเร็วจากมันจะ
อ่านั่นดังดีอยู่ในดังดี
เข้าโมเดลแบบโกกากนะ
อ่า
มันก็จะมีอะไรในตัวมัน
อันนี้ก็เทียบไม่เบอร์เสียนี่
ฮะ
ไม่เบอร์บนนี่
ติดไหม
มามันว่ามีดี
ว่ามีอย่างหรอก
อันนี้ก็เขาจอใส่ไหมบนนี่
อันนี้หมดน้ำหมด
มีอยู่ในรถนี่
แม่
อ๋อ
ก็มีไม่แบบรับโทรศัพท์อะไรมันพูดอะไรได้หมด
อ่าไม่ป่ะ
เป็น แมน
แบบรับไปรับบลูทูธนะซับบลูทูธเนาะ
แมน
ห้ามคนตัวเขา
เอ็งสิไปล่างไม่ยังไงนะ
ฮะ
พาสเลง สเลงกับว่าสีเครื่องเสียง
สิ
โอ้ย
สิไป ล่างอีกรอบนึง
ครับผม
สิไปล่างไปยังไง ดูไม่เอี่ยมค่อยจะกลับบ้าน นะครับผม
แม่ว่าจะถามอยู่แถมไปล้างให้เลยบอลหรือที่ไม่จอดหันนะ
ก็สิไปล่างนะว่าเอาไปล่าง
ย่านบ่ย่านว่าเออฝนตกอยู่บ่ล้างดอกก็เลยบ่ถาม
ไปล้างสิไปล่างนี่แหละมัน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 สิไปล่าง
อาจารย์กันแล้วแล้วขี่ไปจอดล้างให้ทีละ
อยู่อยู่ในกระดังเขาเลย
ว่าสิถาม เออ
ไม่กระดังรถสองคันไปเลยนี่
อ่า
เต็มไม่ได้ เปิดโหดเลยเราเนี่ยสองคัน
สุดยอดครับสุดยอด
เอาเพราะ ตะกี้มันสิตีอันตู้ตียังล่ะยันเขาจมว่ามันเจ็บอยากเจ็บอย่างเวลาคนขี่น้ำนะก็เลยบ่บ่ตีเลยเอาเดิมๆ
เอาถ้ามีแล้วถ้ามีดังเดียว
เขาบ่ได้ฟังนะ เอา บ่แห้งแต่ว่าคุณภาพ เออเอาใส่ของได้ไหมใส่
คุณภาพคุณภาพ ระยะยาว
ใส่ใส่ยี่ห้อนี้ใส่ยี่ห้ออย่างเดิม ก็รออีกแป๊บนึง
สุดยอดครับสุดยอด
โอเคเดี๋ยวเราจะพบปะกันอีกรอบนึงปิดคลิปไปไทยพี่น้องจะไปไทยล่างอีกรอบนึงจะปิดคลิปเลย
ไปถ่ายอยู่บ้านเนาะ
แมนเขา
ถ่ายบ้านต่ออยู่บ้าน
เขาจะไปเอาไปล่างเขาจะไทยอีกปิดคลิปอีกรอบนึง
อ่า ไปลองเครื่องเสียงอยู่บ้าน
ครับผมโอเคครับ
<laughs> สุดยอด
ครับผมพี่น้องต่อไปเขาจะเอาไปล้างเนาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ครับประทับใจมาก พี่น้องขี้ฮอดไหลโอ้เป็นก็จะเป็นเครื่องเดือนนะเด้เอาไปทำบอกกับผมนึงแต่ว่าอันนี้เฮ็ดแป๊บเดียวนะผม ของ พี่อุเนาะมาฝากช่องหน่อยครับ นี่คือเจ้าของร้านพี่น้องเป็นกับพี่สองด้วยกันพี่น้อง
ค่ะ
ไอ้ ป้าอุชาแนลเป็นบอครับ
ค่ะ
นี่คือเจ้าของร้านพี่น้อง
คือว่าปะอุน้องอะไรตะ
นะ
ไม่ตายมันคนคนใส่ร้ายแล้ว
คนใส่ร้ายแล้วค่ะ
คนใส่ร้ายแล้วเออ คือกะ อยู่ร้านอยู่นี่ครับพี่น้องอยู่ อยู่เรื่องเนาะบอกบอกพี่น้องได้ไหมครับเออติด
อำเภอเลิงนกทาบอกพิกัดนะครับ
ค่ะอยู่ร้านกาอยู่ในอำเภอเลิงเนาะค่ะ ชื่อร้านพนมซาวค่ะ รับติดตั้งเครื่องเสียง ติดรถยนต์ทำแอร์ทำฟิล์มค่ะสัญ สัญญาณกันขโมยกระเหตุค่ะ
เสื้อเสื้อ Google นี่คือพอเล่นมาแบบ
<laughs> Google เหรอยังไม่ได้ลง
อ๋อ แต่ทางทางไปบนทางไปบนทางไปอำนาจ
ไอ้ ทางไปอุดรอยู่ติดอันทางเซกุลเนาะทาง
อยู่ที่ลุงศรีเทกุลค่ะ
ลงลงเซกุลกูดังข้าวพี่น้อง แนบมาอยู่นี่เลยครับตรง ทางยูเทิร์นเนี่ยพี่น้องแถวยูเทิร์นนะครับ
อุ้ยหอน
โอเคครับผมครับคลิปนี้พี่น้องก็สิฝากไว้ทำนี้ก่อนนะครับผมก็สิเดินทางไปเอารถไปล่างแล้วก็กลับบ้านสวนแล้วไปเฮ็ดแนวอื่นต่อเนาะครับน้องเนาะ
ฟังเมียจมป่ะ
ฮะไม่จมไม่จมไม่จมครับผมแล้วคลิปนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยฝากช่องเพิ่งเพิ่งทำไล่เรียกกันแล้วประมาณเดือนนึงเดือนนึงหรือมั้ง
ค่ะ ค่ะ เพิ่งทำได้หนึ่งเดือนค่ะ
โอ้ครับผม ผมขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ